ยืนหอบแหกๆขนอะไรมา
เห็นห้องแหกเด้ โอ้ยจากอะไรก็ไม่รู้โอ้
ไป ปลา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 
โอ้ โอ้โอ้
โอ้
เอาไอ้เบ็ดมาทางไหนโอ้ย
แม่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากบ่อมันเลี้ยงเลย
โอ้น้ำเนี่ยร่องที่แห้งแล้วว่างั้นใช่ไหม โอ้ย ปลานวลจันทร์แล้ววันนี้เนี่ย
นวลจันทร์ โอ้ยิบ
มา
โอ้
ดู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 
โอ้
ปลา
เดินเลยเอ้า
ตัวละโลกว่าแล้ววันนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ โอ้
นี่น้ำที่แห้งแล้วเนี่ย
น้องเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นท่านแหงกัน มันจะอยู่นอนบน
อ๋อ แต่ทำอะไรเอาหวานแหเอาเนี่ย
แหง่วม
แหงวม
เออ
<laughs> หาง่ายหาได้เนาะ
จับเอาจับเอาเลยเออจะเอาสักอย่าง ว่าถ้ามันไม่มีปลา
เนี่ย
มันมันตัวใหญ่
ปลา
เบนเหรอ
ฮะ
เบน เบน
เบนอยู่ในนนเลย
ไหน เบน รอยเบนรอยข้ามใหญ่ตรงไหนฮะ จะไปลองแมงเอาไว้ตรงไหน เอาไปตรงนั้นมันมาแดกกลับเลย โอ้ทำไมก็
ไปแล้ว
เอาอยู่
<laughs> ไปเอาอีกแล้ว แม่ โอ้ ดู ตัวใหญ่แข็งแรงนะว่าอย่างนี้ ปลานวลจันทร์เด้อเนี่ยปลานวลจันทร์ โอ้ แข็งแรงแท้ๆ ยังหลาย น้ำมันน้อยแล้วเนาะมันร้อน พ่อบ้านไปเก็บ ไปเอาแหงวมมาวะล่ะแต่ว่านี่ก็ได้หลายตัวแล้วนี่เนี่ย เท่าไรนี่ สามหกเก้า สิบสอง เนี่ย โอ้ ปลา เดี๋ยวก็กลับไปเอาอีกไปละเดี๋ยวหาของมา ใส่ก่อนเด้อ จะเอาอะไรใส่ดีล่ะ นี่คือปลาปลานวลจันทร์เด้อจ้ะนี่ ปลานวลจันทร์ปล่อยเอาไว้เนาะอันนี้ปลาตะเพียนดา ปลาตะเพียนก็ใหญ่คันละดี ซื้อมาปล่อยวางต้นปีเนาะเอ้าก็ใหญ่ไว้ดอกดีเนาะ โอ้ จ้า คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะจ้า มาดูปลา <laughs> ปลาปลาปลา